เราตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะเสียงน้ำกระเซ็นจากบ่อน้ำเก่าหลังบ้าน ทั้งที่ปกติมันเงียบสนิท พอลุกไปชะโงกหน้าลงดู เงาตะคุ่มๆ ในความมืดนั้น คล้ายมีใครกำลังจ้องมองขึ้นมา เราสะดุ้งเฮือกก่อนจะเลื่อมตาโพลง พบว่าตัวเองยังนอนอยู่บนเตียง นั่นแค่ฝันไปสินะ แต่แล้วเสียงน้ำก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดกว่าเดิม เหมือนมีใครกำลังคนน้ำอยู่ข้างล่าง เราจำใจลุกเดินไปที่บ่อ พอส่องไฟฉายลงไป ภาพสะท้อนในผิวน้ำกลับไม่ใช่หน้าเรา แต่เป็นใบหน้าซีดเผือดของหญิงสาวผมยาวจมน้ำ ค่อยๆ ลอยขึ้นมา พร้อมรอยยิ้มเยือกเย็น เรากรีดร้องลั่นก่อนจะสะดุ้งตื่นอีกครั้ง เหงื่อแตกท่วมตัว ฝันซ้อนฝันอีกแล้วเหรอวะ เราพึมพำ พยายามปลอบใจว่ามันก็แค่ความฝัน แต่ความรู้สึกหวาดกลัวยังคงเกาะกินใจ เสียงน้ำยังคงก้องอยู่ในหู จนต้องลุกไปห้องน้ำล้างหน้าเพื่อเรียกสติ ขณะก้มหน้าล้างหน้าอยู่ในอ่าง เราเห็นเงาสะท้อนในกระจกด้านหลัง เป็นหญิงสาวคนนั้นกำลังยืนยิ้มอยู่ข้างบ่อน้ำในสวนหลังบ้าน และเงาของเราเองที่สะท้อนในอ่างนั้น ค่อยๆ ถูกดึงลงไปในน้ำทีละน้อย เราดิ้นรนเฮือกสุดท้ายก่อนจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งบนเตียงตัวเอง แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง เราลุกขึ้นยืน ตัวสั่นเทา และมองออกไปนอกหน้าต่าง บ่อน้ำหลังบ้านยังคงตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มีหยดน้ำเปียกชื้นเป็นทางยาวจากบ่อน้ำมาจนถึงหน้าต่างห้องนอนของเรา ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง